ชุดน้ำระบบปิด สาม ตอน กับซิงค์เดิม Stock Cooler จะเป็นยังไง อุณหภูมิแตกต่างกันแค่ไหน วันนี้ iHAVECPU มีคำตอบครับ
iHAVECPU ร้านประกอบคอมที่อยากดูแลทุกคนให้ใกล้ขึ้น กับสาขาใหม่บางพลัด และพุทธมณฑลสายสี่ และพบกันครับผม
สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ครับ หลังจากที่ผมไลฟ์สดมาหรือผมสตรีมเกมหรือผมอะไรต่างๆนานามากมายนะครับ มีลูกค้าหลายท่านนะครับ ถามผมว่า
ฮีตซิงก์เดิมๆของ ซี พี ยู ไม่ว่าจะเป็น เอ เอ็ม ดี หรือ Intel เนี่ยเพียงพอไหมต่อการระบายความร้อน
คำตอบคือมันเพียงพอนะครับ เพราะว่า maximum ของ ซี พี ยู ที่สามารถทนความร้อนได้สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ในระดับถึง ร้อย องศา ถ้าเกิน ร้อย หรือเกิน เก้าสิบห้า เนี่ยอาจจะเป็นอันตรายต่อ ซี พี ยู ทำให้ ซี พี ยู ลด V-core ลง ลด clock ลง ลดแรงดันไฟลงเนี่ยก็ทำให้ Gigahertz ซี พี ยู เนี่ยต่ำลง ซี พี ยู ใช้พลังงานหรือว่าใช้ V-core ใช้แรงดันไฟเนี่ยน้อยลง Gigahertz ต่ำลง ความร้อนก็จะลดลง แต่แน่นอนความเร็วมันก็จะลดลง ถ้ามันตัดการทำงานลงเนี่ยเราอาจจะประสบปัญหาการเล่นเกม สมมติเล่นเกมอยู่แล้วมันอาจจะมีกระตุกเป็นบางช่วงได้ อันนี้สมมุติให้ฟังนะครับ อย่างเช่น ไอ ห้า สิบสอง สี่ร้อย เอฟ หรือว่า ไอ สาม สิบสอง หนึ่งร้อย เอฟ เนี่ยถ้าที่ผมทดสอบมาใช้ Stock Cooler อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณสักหกสิบห้า องศา แน่นอนการเล่นเกมมันไม่ทำให้ ซี พี ยู รัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตลอดเวลา ถูกต้องไหมครับ มันจะรันแค่ประมาณสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่อย่างไรก็ตามถ้าอุณหภูมิมันอยู่ในเกณฑ์ที่แบบไม่เกิน แปดสิบ องศาเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ปกติ แต่คราวนี้มีคำถามครับว่าชุดน้ำระบบปิดจำเป็นไหม ต้องถามตัวเองก่อนว่าคุณอยากให้เครื่องตัวเองนั้นมันเป็นยังไง เอาจริงๆแล้วถ้ามีเงินเหลือก็จัดได้ ถ้าชอบก็จัดได้ แต่ถามว่าซิงค์เดิมๆเอาอยู่ไหมเอาอยู่ แต่ถามว่าสวยไหมก็อาจจะไม่สวยเพราะมันเรียบๆโล้นๆง่ายๆ อาจจะไม่ได้หรูหราอลังการเหมือนชุดน้ำระบบปิด คราวนี้พอมาชุดน้ำระบบปิดเนี่ยคือการระบายความร้อนด้วยน้ำแบบ closed loop หมายความว่าน้ำจะอยู่ภายในอย่างนั้นเลย
น้ำเย็นไหลเข้าบล็อก ซี พี ยู ที่จะระบายความร้อน ดูดความร้อน ซับความร้อน แล้วก็น้ำเย็นก็จะไหลออกอีกเส้นหนึ่ง แล้วก็ไประบายความร้อนที่หม้อน้ำ
จุดเด่นของชุดน้ำระบบปิดคือมันติดตั้งง่าย สองคือมันไม่วุ่นวาย บางคนถามว่าชุดน้ำระบบปิดเนี่ยจำเป็นต้องเติมน้ำไหม คำตอบก็คือไม่จำเป็นนะครับ ถ้าถามว่าโอกาสมันมีรั่วไหม คำตอบก็คือยาก อย่าลืมนะครับชุดน้ำระบบปิดเนี่ยถูกพัฒนาเนี่ยเป็น สิบ ปีแล้ว ประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ ปี ซึ่งหมายความว่าชุดน้ำระบบปิดมันต้องมีการพัฒนาขึ้นอยู่แล้ว เขาก็พัฒนาพัฒนาหาช่องโหว่อะไรมีจุดอ่อนรุ่นต่อมาเขาก็จะปิดจุดอ่อนปิดจุดอ่อนปิดจุดอ่อนจนกลายเป็นว่าชุดน้ำปิดในปี สองพันยี่สิบสอง นั้นแทบไม่เจอพัง แทบไม่เจอรั่ว ไม่ได้พัฒนาเฉพาะจุดอ่อนอย่างเดียว จุดแข็งมีมากขึ้น อย่างเช่น หน้าสัมผัสใหญ่ขึ้น ปั๊มแรงขึ้น พัดลมแรงขึ้น หม้อน้ำฟินละเอียดมากขึ้น วัสดุที่เอามาทำระบายความร้อนได้ดีขึ้น อย่างอันนี้เป็นชุดน้ำที่ผมใช้เยอะที่สุดเหมือนกัน คือ Enermax Liqmax สาม เอ อาร์ จี บี ซึ่งจริงๆแล้วมันมี สอง สีครับ สี white กับสีดำปกติ แล้วก็ตัวบล็อกเนี่ยก็จะเป็นโลโก้ Enermax ตรงนี้ แล้วตรงนี้จะบนรอบด้วย อาร์ จี บี เขาเรียกจะเรียกว่า อาร์ จี บี Belt ตรงนี้ ที่จริงแล้วนี่คือ สาม ตอนนะ มันมี สอง ตอน สองร้อยสี่สิบมิลลิเมตรอีก ข้อดีของชุดน้ำระบบปิดคืออะไร ถ้าความเห็นส่วนตัวผมนะ หนึ่ง คือมันเพิ่มความสวยงามครับ สอง คือเพิ่มความสบายใจครับทำให้ performance มันดีขึ้นไหม ก็ไม่เชิงทำว่าดีขึ้นเท่าไหร่ ตราบใดที่กิกะเฮิรตซ์ยังเท่าเดิม frame rate หรือว่าการใช้งานก็จะเท่าเดิม แต่แค่ถ้าคุณใช้ชุดน้ำปิดมันจะเย็นลงแค่นั้นเอง เช่น ไอ สาม สิบสอง หนึ่งร้อย เอฟ มันเทอร์โบสูงสุด สี่จุดสาม ถ้า all core ก็ สี่จุดศูนย์ ถ้ามัน สี่จุดศูนย์ ที่ แปดสิบ องศา กับ สี่จุดศูนย์ ที่ สี่สิบ สี่สิบ องศา เท่าเดิม ความแรงจะเท่าเดิม แต่ user จะอุ่นใจมากขึ้นเพราะอุณหภูมิมันลดลง เหลือแค่ สี่สิบ องศา อะไรประมาณนี้ แน่นอน ผมมีผล test มาให้ดูด้วย วัดกันตรงๆ ต้องบอกก่อนตอน test อุณหภูมิห้อง คิว ซี ห้อง Quality Control ประมาณ ยี่สิบสาม องศา แล้วก็ผมเปิดฝาข้างทั้งหมด เพราะว่ายังไม่ได้แพ็คของ ดังนั้นอุณหภูมิจะต่ำกว่าการปิดฝา ถ้าปิดฝามันจะสูงกว่า อันนี้ เอฟ วาย ไอ หรือว่าเล่าให้ฟังก่อนที่จะ test ไปดูผล test กันเลยครับ
เอาล่ะนะครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงของการทดสอบแล้วนะครับ กับ Intel Stock Cooler ซิงเดิมๆ กับชุดน้ำระบบปิด สาม ตอน จะเป็นยังไง อุณหภูมิแตกต่างขนาดไหน ไปเจอกันฮะ
และนี่คือด้านหลังผมครับ มันมีอยู่สองเครื่องตรงนี้ ทุกอย่างนั้นเหมือนกันหมดเลย แต่ถ้าสังเกตดีๆครับ เราจะเห็นว่าเครื่องแรกมันเป็น Stock Cooler เครื่องที่สองจะเป็นชุดน้ำระบบปิดจาก Enermax Liqmax สาม เอ อาร์ จะมีชุดน้ำสามตอน สามร้อยหกสิบ มิลลิเมตร คราวนี้เดี๋ยวเราจะไปเช็คความร้อนแบบปกติกันก่อน แบบปกติฮะเขาเรียกว่าแบบ idle นะครับ ซี พี ยู คือ Intel Core ไอ ห้า สิบสอง สี่ร้อย เอฟ ตอนนี้โหลดอยู่น้อยมากๆ เพราะว่าไม่ได้ทำอะไรเลย เรียกได้ว่า idle ตอนนี้จาก Intel Stock Cooler ตรงนี้อยู่ที่ประมาณไม่เกิน สี่สิบ องศาครับ คราวนี้ถ้าเรามาที่ชุดน้ำกันบ้างฮะ ความเย็นจะอยู่ที่ ยี่สิบ องศานั่นเอง โคตรเย็นนะครับ ซี พี ยู เดียวกันคือ Intel Core ไอ ห้า สิบสอง สี่ร้อย เอฟ เหมือนเดิมนะครับ คราวนี้คำถามคือถ้าสมมุติว่ามีการรันให้ ซี พี ยู ทำงานหนักๆขึ้นมาจะเป็นยังไงนะครับ ผมขอเริ่มที่ตัว Stock Cooler ก่อนแล้วกัน ทดสอบโดยโปรแกรม Cinebench ครับ อาร์ ยี่สิบสาม ครับ ทดสอบครับ เป็น multi นะครับ ลองให้ ซี พี ยู รัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูฮะ เอาละฮะ ถ้าเราดูตรงนี้ฮะ เราจะเห็นว่า ซี พี ยู เนี่ยมีการโหลด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เพราะว่า Cinebench อาร์ ยี่สิบสาม เนี่ยทำการที่จะจำลองการ render อยู่นั่นเอง และอุณหภูมิครับสำหรับ ไอ ห้า สอง สี่ร้อย เอฟ เนี่ยความร้อนกระจายออกมา แปดสิบเอ็ดจุดหก วัตต์ครับ เจ็ดสิบ องศาบวกบวกเข้าไปแล้ว ต่อมาฮะ ถ้าผมรันบนชุดน้ำสามตอนจาก Enermax นะครับ ถ้าเรารัน Cinebench อาร์ ยี่สิบสาม แบบ multi core เนี่ยฮะ เราจะเห็นว่าความร้อนของเขาเนี่ย อยู่ที่ ว้าว มันต่ำยังวะ สี่สิบสอง องศาครับ Intel Core ไอ ห้า สองสี่ร้อย เอฟ Alder Lake ครับ ทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน ผมให้ดูเลยนะ อันเนี้ย test อยู่ครับ คือ Cinebench อาร์ ยี่สิบสาม ตัวนี้ก็ test อยู่ครับ ที่ Cinebench อาร์ ยี่สิบสาม เห็นไหมฮะ ทุกอย่างจะเป็นกลางทั้งหมดให้ดูเลยตรงนี้ฮะ เพราะว่าถ้าเราโฟกัสข้างล่างนี้ มันจะเป็น สอง เครื่อง สอง เครื่องต่อขึ้นมา สอง จอ Full Load ของ Stock Cooler ซี พี ยู ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกือบ แปดสิบ องศา ในขณะเดียวกันชุดน้ำสามตอนจาก Enermax ตัวนี้ Full Load ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกัน ซี พี ยู ตัวเดียวกัน สเปคเดียวกันหมดนะครับ ยึดสูงสุดแล้วกันประมาณ สี่สิบเจ็ด องศา มันต่างกันโหเยอะครับ เรียกว่าเยอะพอสมควรนะ ประมาณนี้ครับ จาก iHAVECPU ฮะ นี่คือผล test คร่าวๆ เดี๋ยวเรากลับไปที่ห้องกันนะ ไปสรุปกัน ตามที่เห็นนั่นแหละนะครับ อุณหภูมิต่างกัน สามสิบถึงสี่สิบ องศานั่นเอง นั่นแสดงว่าชุดน้ำระบบปิดทำได้ดีกว่า heat sink เดิม Stock Cooler ประมาณ สามสิบ องศา ในอุณหภูมิแบบสภาวะที่ Full Load Idle ก็คือมันจะต่างกันประมาณสัก สิบ องศา การคุมความร้อนก็สำคัญนะครับ sink เดิมเนี่ย เวลา idle เอาจริงๆนะ sink ไหนมันก็เอาอยู่ เพราะว่ามันไม่ได้ร้อนนี่ มันไม่ได้ทำงานหนักนี่ แต่ถ้าในสภาวะที่มัน full load หรือว่า ซี พี ยู ทำงานเต็มที่แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่นั่นแหละ ใครจะคุมความร้อนได้ดีกว่า ชุดน้ำปิดก็เอาชนะไปอย่างง่ายดายอยู่แล้ว แบบไม่ต้อง test ด้วยซ้ำไป แต่ทุกคนอยากรู้ไงฮะว่าความร้อนมันกี่องศา ทั้งสองอันเนี่ยถ้าสังเกตดูดีๆนะครับ ทั้งคู่เนี่ย run สี่ gig เท่ากันหมดนะครับ แบบว่ากิกะเฮิรตซ์ไม่ตกนะ V-core เท่ากัน แต่แค่ความร้อนมันต่างกัน ถ้าพูดกันตรงๆในลักษณะของ performance ที่แสดงออกไปอย่างเช่นการ render อย่างเช่นการเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนกัน แต่สิ่งที่คุณได้กลับมาจากชุดน้ำระบบปิด สิ่งที่ผมเห็นได้ชัดเห็นด้วยตาเปล่าคือมันเย็นขึ้น รวมถึงความสวยงาม การมีชุดน้ำมาติดด้านหน้า สาม ตอน เพิ่มความสวยงาม เพิ่มความเท่กับเคส สังเกตดูเคสทางด้านขวา จะดูมีมิติ หรือดูมีอะไรน่าสนใจมากกว่า Stock Cooler และนี่คือผล test แบบ real ๆ จาก iHAVECPU ถ้าคุณชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกด Subscribe ให้ iHAVECPU ด้วย แล้วก็ติดตาม iHAVECPU ได้ทุกช่องทางที่เป็น iHAVECPU ได้เองนะครับ นี่ ตรงนี้เจอกันใหม่ครั้งหน้านี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ